โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงฟ้าใสหวังประเสริฐศิลป์ อายุ 12 ปี มาจากโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เราเคยมาเจอกันแล้วใช่ไหม
เคยแล้วค่ะ ก็เนยมาซีซั่นที่แล้วค่ะ ก็มาเซตให้เนยตบค่ะ
ตอนที่เนยมาแล้วเรามาเป็นมือเซต
ลูกที่1ครับ
วันนี้มาเนี่ยมากับใครลูก
มากับเนยค่ะ แล้วก็ผอ.โค้ชแล้วก็พ่อเนยค่ะ
แล้วครอบครัวเราอะลูก
ก็ยายก็บอกว่าป่วยค่ะ ก็มาไม่ได้ค่ะ
อยู่กับ น้องฟ้าใสสองคน พ่อแม่เขาเลิกกันเขาก็เลยยายก็เลยเอามาเลี้ยงตลอดไป
คุณยายทำอาชีพ ทำเกษตรค่ะ แล้วก็ทำสวนอยู่บ้าน ขายผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา
รายได้ ก็บ่ดีค่ะ ก็บ่ดีได้มื้อละ10 บาท20 บาท30 บาทมั่งแล้วแต่ค่ะ เขาก็ซอยเก็บค่ะซอยรัดแล้วก็ไปซอยขายนะ
ไอ้มีเอาผักป่ะจ้า
ต้องรอ
ผัก
เอาเบิร์ดเลยพี่
ก็อยู่กับยายมา 6-7 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับยายค่ะ เพราะว่ามาเป็นนักกีฬาประจำที่นี่ค่ะ ก็คิดถึงค่ะ แต่ก็ อดทนเอาค่ะ ก็เป็นห่วงสุขภาพด้วยค่ะ ยายก็เป็นความดันกับเบาหวาน
เขาโทรมาซุมื้อ ยายดูแลตัวเองเด้อเขาก็บอกห้ามทำอะไรอย่าห้ามเสียย่าอะไรเขาก็บอกยาย ห้ามไป นาบ่อยๆอย่างเขาก็บอกยายนะ แห้งจะให้ยายคิดหลายวะนะ คิดกับเขามากเลย มาที่นี่ก็เลย ตัดสินใจให้เขาไปนี่เพื่ออนาคตของเขา ยายก็แก่แล้วยายยันบ่มีเงินมี ทองส่งเขาเพื่ออนาคตเขาลุ่ง เพื่อเขาได้เป็น นักบอลเล่ ใหญ่โตนะยายก็เอิ้นบ่เป็นดอก ยายก็เลย ปล่อยเขาไปอดเอายายวางซิ
หนูรู้สึกไงมั่งลูกที่คุณยายทำแบบนี้ให้กับเรา
ก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะที่ยายรักเรามาก
แล้วเราอยากทำอะไรให้ยายอ่ะ
ก็ อยากได้เงินให้ยายมากกว่า
อยากได้เงินให้ยายไปทำอะไรครับ
ให้ยายหารายได้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ
ไม่ได้เจอคุณยายนานหรือยังครับ
ยังไม่ได้เจอตั้งแต่เดือนกันยาค่ะ ช่วงนี้ไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งค่ะแล้วเป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วเขาก็ไปแข่งระดับภาคได้แชมป์ภาคก็ต้องต่อระดับประเทศกว่าจะจบการแข่งขันก็ยังไม่ได้เจอยายค่ะ
ความฝันของหนูในอนาคตอยากที่จะทำอะไรบ้างลูก
ก็หนูอยากเป็น นักวอลเลย์ทีมชาติค่ะก็มันมีเงินเดือนแล้วก็ส่งให้ยาย
แล้วความฝันล่ะครับอยากได้อะไรครับ
อยากได้ทุนให้ยายประกอบอาชีพค่ะ
เท่าไหร่ที่หนูอยากขอกลับไป
10,000 บาทค่ะ
ได้
โอเค
ถ้าทำได้นะ
ฟ้าใสพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ภารกิจแรกนะ
ค่ะ
ไฟ ทีมงานอุปกรณ์มาครับ เข้าสู่ภารกิจแรกของฟ้าใสครับ เสิร์ฟโดนเป้าครับเรามีเป้าลอยอยู่3เป้าต้องเสิร์ฟให้โดนเป้าครับ ได้ไหมลูก
ค่ะ
ประจำที่ครับ เป้าไหนก่อนลูก
จ้าค่ะ
เป้ากลางก่อนนะครับ ลูกแรกครับ ถ้าพร้อมแล้ว เป้ากลางมาครับ โอ้โห เต็มเต็มเป้ากลางครับ ลูกคุณบอลเด้งกลับมาให้เสิร์ฟต่อเลยครับ เป้าไหนลูก
ซ้ายค่ะ
เป้าซ้ายนะครับ ไปครับ จังจัง เหลืออีกเป้าเดียวครับเหลืออีกเป้าเดียวครับเป้าขวาครับ ขวามือนะลูก ไปครับ โอ้โห เรียบร้อย ด่านแรกสวยงาม ด่านต่อไปยากขึ้นนะลูกพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ ภารกิจนี้จะเป็นการเซตบอลไปที่หัวเสาครับแล้วก็ให้มือตบนั้นตบครับเป็นการจำลองภาพครับมือตบจะอยู่ที่ตำแหน่งของห่วงที่รออยู่ครับ น้อง ฟ้าใสต้องเซตบอลกลับหลังไปที่ตำแหน่งห่วงและต้องลงห่วงด้วย
อืมยากอ่ะ
ใจคอทำด้วยอะไร
เราต้องมีคนช่วย under บอลด้วย
ครับ
ครับ
ขอเชิญเพื่อนของน้องฟ้าใสนะครับ
อ๋อสลับกัน
น้องเนยครับเคยมาซุปเปอร์เทน
มา
อันนี้มาช่วยเพื่อนบ้าง
แล้ว
ครั้งที่แล้วเขาช่วยเรา
สิ่งที่เนยจะต้องช่วยเพื่อนเนี่ยสำคัญมากแต่ว่าที่สำคัญกว่าเนยนะครับ คือคนที่ส่งบอลให้เนยต้องแม่นยำ ต้องคม ผมทำท่าเที่ยงครับ
โอ้โห
เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ส่งไม่ดีนี่ under ไม่ได้ เนยพร้อมไหมลูก
ครับ
ฟ้าใสลูก
พร้อมค่ะ
ลูกที่หนึ่งครับ โอ้ย ชนขอบครับเหลือโอกาสอีก2ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่2พร้อม โอ้โห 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 ท่านคณะกรรมการครับ ภารกิจต่อไปเป็นภารกิจที่ยากมากยากที่สุดเราไม่เคยท้าทายเด็กวอลเลย์บอลยากแบบนี้มาก่อน จึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยครับ และตัวช่วยของน้องฟ้าใส คือ หนึ่งในคนที่สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับวงการวอลเลย์บอลเมืองไทย
โอ้ย อะไรอ่ะ
หนึ่งในมือตบที่เก่งที่สุดของเมืองไทย มือตบไวอันดับหนึ่งของประเทศครับพี่หน่องปลื้มจิตครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ครับเหตุผลเดียวเลยคือมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับ น้องฟ้าใสปลื้มพี่เขาใช่ไหมลูก
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับพี่ปลื้มจิต
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เห็นพี่เขา
เคยได้สัมผัสกันขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อยากทำอะไรที่สุดตอนนี้
สอนค่ะ
โอ้ตายแล้วอาจารย์นี้
น้องฟ้าใสลูกเคยเซตให้ทีมชาติตบไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับมา
เอาแล้ว
ตกลงกันตกลงกันเอาตรงไหนครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ขอเปลี่ยนเป้าได้ไหมคะพี่
เป็นอะไรครับ
เป็นหน้าพี่หอยจะแบบแม่นมาก
ยินดีครับ พี่หอยเชิญครับ
ยินดี
ถ้าหน้าพี่จะแย่ไปกว่านี้โดยปลื้มจิตจะตกลงมาตรงนี้
พี่ยืนเลย
อะไรนะ
พี่ยืนเลย
พี่หอยผมเสียดายวอลเลย์บอลพี่
อ๋อไม่ได้ห่วงผมด้วย
พี่ปลื้มจิตครับตกลงกับน้องว่าเซตประมาณไหนครับ
ประมาณปีหน้า
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
ดีแล้ว
มาแล้ว
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวพี่
หน้าพี่หอยยุบเข้าไปเลย
หน้าบุบเลยนะ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ตายถ้าสมมติหน้าผมไปอยู่ตรงนั้นบุบไปแล้ว
พี่ซุปอยากรู้ว่าความแรงระดับนี้ถ้าเทียบเวลาตบจริงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ 20% เองพี่
20% คือโจทย์ต่อไปเนี่ยทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยดีกว่าครับ
ครับ 20%
ทางคณะกรรมการครับความยากของโจทย์นี้ก็คือว่าเรามีกำแพงขึ้นเต็มเน็ตทั้งแถบเลยครับเสมือนกับว่ามีคู่ต่อสู้รอบล็อกอยู่มีช่องว่างแค่ช่องเดียวครับที่ช่องตรงนี้ครับน้องฟ้าใสต้องเซตบอลให้พี่ปลื้มจิตตบให้พอดิบพอดีครับให้โดนกระเบื้องและกระเบื้องต้องแตกครับ เนื่องจากว่าทั้ง3คนไม่เคยซ้อมมาก่อนผมให้โอกาส3ครั้งครับ
ครับ
เนยพร้อม ฟ้าใสพร้อม
พร้อมค่ะ
น้องปลื้มจิตพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เฮ้ยเรายังไม่รวมกัน4คนเลยเรามี4คนนี่
ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นภาระทีมครับผม
ผมเนี่ยสำคัญเลยนะผมตัวโยนนะ
สำคัญเลยภาระ
พร้อมนะลูก
ล้วน
ถ้าพร้อมแล้วโอกาสครั้งแรกนะครับ ไปครับ
โอ้ย ท่าสวยพี่ซุปท่าสวย
ลูกแรกยังบิดทัน
เอาใส่แบบเมื่อกี้เลย เอาแบบเมื่อกี้เลย
พร้อมไปครับ
ได้ไงวะ โอ้โห
ทางคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับน้องฟ้าใสครับ
ก่อนที่พวกเราจะแสดงความเห็นผมอยากฟังความเห็นของคุณปลื้มจิตครับเพราะว่าจากที่ได้ลองร่วมเล่นกับน้องฟ้าใสเนี่ยครับ
จากที่ได้ เล่นด้วยคือครั้งแรก ก็เซตบอลให้ตกเลยซึ่ง จะบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะเซตให้มันตรงจุดเป๊ะขนาดนี้แล้วไม่เคยเล่นด้วยกันก็ต้องบอกว่าน้องเขามีทักษะดีนะคะบวกกับ ได้เห็นความมุ่งมั่นท่าทางของเขาลักษณะรูปร่างสูงชะลูดขนาดนี้คิดว่าอนาคตน่าจะมีแววแน่นอนแต่ว่าฝากอย่างเดียวคือเรื่องโอกาสน้องเห็นหลายๆคนคือเด็กหลายๆคนได้รับโอกาสแต่ว่า ไม่รักษาโอกาสนั้นไว้ค่ะนี่ อยากจะฝากตรงนี้ถ้าเกิด มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจหนูเชื่อว่าน้องมีอนาคตแน่นอน
เป็นคำแนะนำที่ดีมากลูก
แทบไม่ต้องคอมเมนต์
ค่ะ
เหมือนพวกเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย
ความฝันคือ อยากจะขอ ทุนตั้งต้นให้คุณยาย 10,000 บาทใช่ไหมลูกเพื่อคุณยายไปประกอบอาชีพแล้วก็สะดวกขึ้นในการจะมีทุนตั้งต้นครับ
ครับ
ทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
พวกเราทุกคนเห็นว่า ผ่านครับ
ฟ้าใสลูก ถ้ายายอยู่ตรงนี้ อยากจะบอกอะไรกับยายลูก
ก็หนูทำได้แล้วนะคะก็ คิดถึงยายก็ อยากให้ยายอยู่กับหนูไปนานๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาโอ้โหหลายเดือนเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เชิญยายมาเลยดีกว่าคุณยายมาครับ
โอ้ยไหนบอกว่าป่วย
ขอบคุณครับยายครับขอบคุณครับด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ
แม่บอกว่าไม่มา ไม่ต้องร้องค่ะกอดเอง
จริงๆอยากให้หนูดีใจลูกเพราะว่าหนูไม่ได้เจอยายมาหลายเดือนอันนี้เป็นของขวัญพิเศษที่พี่ๆตั้งใจนะลูกนะ คุณยายไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าทีมงานติดต่อไปคุณยายก็บอกว่าไม่ได้เจอหลานมาหลายเดือนก็คิดถึงเหมือนกันแล้วก็พอรู้ว่าหลานตั้งใจมอบของขวัญ ให้กับตัวเองคุณยายก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดจากบุรีรัมย์เดินทางมาที่นี่ คุณยายครับจะได้ยินที่เขาพูดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาอยากให้ทุนคุณยายไปค้าขาย
ค่ะ
จะได้สะดวกยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้ววันนี้เขาทำสำเร็จแล้วอยากจะบอกอะไรกับหลานคนนี้ครับ
ค่ะ ขอให้เขาเป็นคนดีตลอดไปค่ะ ก็ขอให้เขา รักยายตลอดไปด้วยค่ะ อย่าให้เขาทิ้งยายค่ะ
ทิ้งยายไหมลูก แล้วหนูอยากจะบอกอะไรกับยายลูกยายอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็รักยายเหมือนกันค่ะอยากให้ยายอยู่กับหนูไปนานๆ
ทุนที่หนูอยากจะขอให้คุณยายในการไปประกอบอาชีพนะครับ 10,000 บาทนะครับวันนี้สแน็คแจ็คมอบให้กับคุณยายและฟ้าใส2 เท่าครับ 20,000 บาทครับ แล้วก็มีของพิเศษด้วยเพราะว่าหนูไม่ได้ขอให้ตัวเองเลยนะครับหนูขอให้คุณยายหนูหันหลังก่อนลูกหันหลังก่อน คุณยายมาอยู่ตรงนี้ครับจะได้สบตาหลานครับไปอยู่ข้างเดียวกับพี่ปลื้มจิตครับ ทีมงานครับขอความฝันของน้องด้วยครับ ฟ้าใสหันหลังแล้วลูก สนับเข่าและสนับศอกมอบให้กับทีมของหนูนะลูกนะแล้วก็นี่คือรองเท้าวอลเลย์บอลมอบให้กับน้องฟ้าใสนะครับเป็นของหนูลูก
นี่ค่ะ
ทั้งหมดวันนี้นะครับทั้งทุนให้คุณยายแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับรวมจากสแน็คแจ็คมอบให้ 35,000 บาทครับ ขอบคุณคุณยายมากที่มาซูเปอร์เท็นวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับและบุคคลสำคัญของวันนี้นะครับชื่อเขาเหมาะจริงๆที่จะชื่อนี้ปลื้มจิตทุกครั้งที่ลงสนามทำให้คนไทยปลื้มใจรวมทั้งวันนี้ด้วยนะครับมารอ6 ชั่วโมง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องฟ้าใสขอบคุณจากใจซูเปอร์เทนและทีมงานทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ อัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับน้องฟ้าใสครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยายนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณหน่องด้วยครับขอบคุณครับ
หลังจากน้องฟ้าใส คว้าความฝันเพื่อคุณยายได้สำเร็จ นั่นก็คือการซื้อไก่พันไข่เพิ่มเติม เพื่อให้คุณยายนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป ขอแสดงความยินดีกับน้องฟ้าใสแล้วก็คุณยายด้วยครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง